กราบสวัสดีครับผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะครับผมแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับคือวันศุกร์ที่ 28 มีนาคมปี 2568 นะฮะแล้วก็ค่ำคืนวันศุกร์วันนี้ผมหยิบมาฝาก8คู่เช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหน้าของบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะลีกเอิงฝรั่งเศสแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเซกุนดาดิวิชั่นซูเปอร์ลีกแล้วก็ปรีไมลาลิก้านะฮะเดี๋ยวในคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นทางหน้าของเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเจอกับโบคุมและคู่ที่2สตาร์บูเปิดบ้านเจอโอลิมปิกลียงส่วนทางหน้าของคู่ที่3นะฮะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเจอโคเวนที่และคู่ที่4กิลวิเซนเต้เปิดบ้านเจอเบนฟิก้าส่วนทางหน้าของคู่ที่5นะครับก็จะเป็นทางด้านของเตเนริเฟ่เปิดบ้านเจอกับกรานาดาและคู่ที่6อันตันยาสปอร์เปิดบ้านเจอกับอารัญญาสปอร์นะครับคู่ที่7โบดุมสปอร์เปิดบ้านเจอเฟเนบาเช่และคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับผมคอนยาสปอร์เปิดบ้านเจอกับกาเซียนเทปนะฮะ ส่วนกิจกรรมทายสกอร์นะครับผมวันนี้จะมี 2 คู่นะฮะโดยที่จะเป็นหน้าของคู่แรกกับคู่ที่2นะครับผมแล้วก็จะหากว่าท่านใดอยากมาร่วมทายสกอร์นะครับก็สามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะจะเลือกทาย1คู่หรือว่าจะทาย2คู่เลยก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะแคปหลักฐานนะครับผมส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับในแอปตัว L สีเขียว CK 555 หรือว่า CK ตอง5นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอนะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแค่เลื่อนลงไปข้างล่างนิดเดียวก็เจอเลยนะฮะหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะและผมขอฝากทุกท่านอีกอย่างหนึ่งนะครับฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะแล้วจะหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มมาที่คู่แรกเลยนะครับในศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมโดยเฉพาะหน้าของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเปิดบ้านเจอกับโบคุมในเวลา 2:30 แล้วก็สำหรับคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะฮะที่สามารถเลือกทายสกอร์ได้เหมือนกันนะครับโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนะฮะต่อที่ 1.75 แล้วก็ราคา2นะครับไหลเข้าไปอีก1กิ๊กที่2ลูกส่วนทางด้านของกำแพงสูงต่ำนะฮะอยู่ที่3เมตรถึง3เมตร25เลยนะครับ โดยปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมตอนนี้ก็ยังเป็นรองจ่าฝูงอยู่นะครับโดยการให้แข่งไป26 ครั้งชนะ 16 เสมอ 8 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้งยิงได้ 59 เสียไป 33 เก็บไปได้อีก 56 แต้มส่วนทางด้านของโบคุมนะฮะตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 16 เลยนะครับโดยการให้แข่งไป26 ครั้งชนะ 5 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไปอีก 16 ครั้งยิงได้ 27 เสียไป 52 เก็บไปได้อีกเพียงแค่ 20 แต้มเองนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาเพียงแค่ 8 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นที่สามารถชนะไปได้ถึง 5 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็โบคุมชนะไปอีก 1 ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะก็จะเป็นการเจอกันในบ้านของโบคุมนะครับ และแถมพวกเขาก็สามารถเปิดบ้านยันเสมอไปได้นะฮะที่ 1-1 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 9 เดือนที่ 11 ของปี 2024 นะครับ ส่วนทางด้านของผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะฮะ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.5 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.4 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินมาได้ถึง 5 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 5 ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็บุกไปชนะทางด้านของสตุตการ์ดนะครับที่ 4-3 ส่วนทางฝั่งของโบคุมนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.6 ลูกต่อเกมนะครับ แล้วก็เสียประตู 1.8 ลูกต่อเกม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินมาได้ถึง 6 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 6 ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็เปิดบ้านชนะทางด้านของโพเมนบูสเตอร์ไปนะครับที่ 4-2 ส่วนผลการในบ้านของเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอ2แล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งโดยจะมีชนะฮอฟเฟนไฮที่ 3-1 แล้วก็เสมอกับโคโลนไปอีก 2-2 นะครับนัดต่อมาก็เสมอบาเยิร์นไปอีก 0-0 แล้วก็แพ้เวเดอร์เบเมนที่ 2-0 แพ้บาเยิร์นไปอีก 2-0 ส่วนทางฝั่งโบคุมนะครับผลงาน5นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง1ครั้งเสมอ2แล้วก็แพ้ไปอีก2โดยจะมีแพ้ไมล์ 0-5 นะครับที่ 2-0 แล้วก็แพ้กากบักไปอีก 3-0 นัดต่อมาก็เสมอกับโฮสไตน์คิวไปอีก 2-2 เสมอวอลฟส์บวกอีก 1-1 แล้วก็สามารถชนะบาเยิร์นไปได้อีก 3-2 เลยนะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวทางฝั่งของเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับส่วนทางด้านของตัวเจ็บของพวกเขานะฮะก็จะมีชื่อด้านของเอโมโซชานูเอลเบโลเซียนฟอเรนเวียสแล้วก็มาร์คแตงเตเรเย่นะฮะทั้ง4รายนี้ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะฮะนัดนี้นะครับก็จะมีชื่อทางด้านของพาทริกชิกอเล็กกาเซียอามินอัตลี่แล้วก็อเล็กกิลมันโดนะครับส่วนทางฝั่งโบคุมนะฮะสภาพทีมของพวกเขาถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลยนะครับไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวเลยนะฮะและแถมวันนี้พวกเขาก็จะได้ตัวหน้าของแบรนโดนะครับที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมนัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของฟิลิปฮอปมันจอร์จอสมาซูลาฟมักซิมิเลียนวินเทคแล้วก็ทอมเขานะฮะ ก่อนที่จะเบรกทีมชาติไปนะฮะโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับถือว่าฟอร์มตกลงไปอยู่เหมือนกันนะครับโดย4นัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งแต่ส่วนตัวผมมองนะครับนัดนี้พวกเขาน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้บ้างแล้วนะครับการที่พวกเขาต้องเปิดบ้านเจอกับโบคุมนะที่ผลงานถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเลยนะครับโดย4นัดล่าสุดของโบคุมนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งและแถมผลงานนอกบ้านของโบคุมนะฮะ5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งเองครับแต่ว่าเป็นการที่พวกเขาสามารถบุกไปชนะบาเยิร์นนะครับที่ 3-2 ยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์เป็นสกอร์สูงครับที่3เมตรนะครับซึ่งส่วนตัวผมเชื่อนะครับว่านัดนี้พวกเขาน่าจะยิงผ่านไม้กั้นไปได้นะครับ ต่อมาในคู่ที่2นะครับผมจะไปสื่อของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของสตาร์บูกเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกลียงในเวลาตี 2:45 แล้วก็คู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่สามารถเลือก high score ได้เหมือนกันนะฮะแฮนดิแคปแรกสำหรับคู่นี้นะฮะจะเปิดไปที่เสมอนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่ 2.75 โดยปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านสตาร์บุกตอนนี้อยู่ในลำดับที่7นะครับด้วยการได้แข่งไป26 ครั้งชนะ 12 เสมอ 7 แล้วก็แพ้ไปอีก 7 ครั้งยิงได้41 เสียไป 33 เก็บมาได้อีก 43 แต้มส่วนทางด้านทีมอย่างโอลิมปิกลียงนะครับตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 5 เลยนะฮะโดยการได้แข่งไป26 ครั้งชนะ 13 เสมอ 6 แล้วก็แพ้ไปอีก 7 ครั้งยิงได้ 50 เสียไป 33 เก็บมาได้อีก 45 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง 16 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งลียงที่สามารถชนะไปถึง 9 ครั้งเสมอ 3 สตาร์บุกชนะไปอีก 4 ครั้ง โดย 2 นัดล่าสุดที่พบกันนะฮะ ก็จะเป็นฝั่งลียงนะครับที่สามารถเหมาชนะไป 2 นัดรวด และแถมนัดล่าสุดนะครับลียงก็เปิดบ้านถล่มไปได้ถึง 4-3 เลยนะฮะ จะเป็นเมื่อวันที่ 31 เดือนที่ 8 ของปี 2024 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านสตาร์บุกนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 6 ครั้งเสมอ 2 แพ้ไปอีก 2 โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 1.2 ลูกต่อเกม เสียประตู 0.7 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 7 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 3 ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็เปิดบ้านชนะตูลูสไปนะครับที่ 2-1 ส่วนทางฝั่งลียงนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 7 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 2.8 ลูกต่อเกมนะครับ แล้วก็เสียประตูที่ 1.2 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 7 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปถึง 8 ครั้งเลยนะครับ นัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็เปิดบ้านถล่มเลออาร์ไปได้นะฮะที่ 4-2 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านสตาร์บุกนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้ถึง 3 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะลิวนะฮะที่ 2-1 แล้วก็แพ้กับอองเช่ไปอีก 3-1 นะครับ นัดต่อมาก็สามารถชนะทางด้านของมงเปเยที่ 2-0 เสมอแบสไปอีก 0-0 แล้วก็ชนะตูลูสที่ 2-1 ส่วนทางฝั่งลียงนะครับผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งนะครับ โดยจะมีเสมอน็องที่ 1 ประตูต่อ 1 นัดต่อมาก็แพ้โอลิมปิกมักเซยไปอีก 3-2 ชนะมงปิเยที่ 4-1 ชนะสเตโอบูคาเรสไปได้อีก 3-1 แล้วก็ชนะนิสที่ 2-0 นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเกมนะฮะ เดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านสตาร์บุกนะครับผม นัดนี้นะครับพวกเขาก็จะได้ตัวทางด้านของอิสมาเอลดูกูเล่ที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งเลยนะฮะ ส่วนทางด้านของฮาปิบเดียร่าแล้วก็ทางด้านของแอนดูโอโมบามิเดเล่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของอังเดซานโตสตัวยืมจากเชลซีนะครับเดโกโมเรล่าเฟลิกเลมาเลชาวเซบาสเตียนานาซีแล้วก็เอมานูเอลเอเมกานะครับส่วนทางฝั่งลียงนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บและติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะครับและแถมตัวเจ็บกับตัวแบนก็จะมีเพียงแค่อย่างหนึ่งนายเองนะครับ โดยเฉพาะหน้าของมาลิกโฟฟาน่าที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ แล้วก็ทางหน้าของไซเอลคุมเบดี้นะฮะที่ยังติดโทษแบนอยู่นะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของรยานแช็กกี้ โกลองแตงโตริโซ เอเนสโนมา แล้วก็อเล็กซานเดร์ลากาแซตนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าค่อนข้างจะสูสีพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านสตาร์บุกนะครับ6นัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะและแถมผลงานในบ้านของพวกเขานะครับผม3นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับส่วนทางฝั่งลียงนะครับ5นัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไป5นัดรวดเลยนะครับและแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขานะฮะ3นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไป3นัดรวดแล้วถ้าเรามาดูทางด้านของ Head to Head แล้วนะครับก็จะเป็นทางฝั่งลียงนะที่มักจะทำได้ดีกว่าตลอดเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอวางในหน้าของลียงนะฮะที่เสมอนะครับ ต่อมาในคู่ที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นศึกของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ โดยจะเป็นทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านกับโคเวนทรีซิตี้ในเวลาตี 3ตรงแฮนดิแคปได้นะครับผมก็จะไปให้ทางด้านของเชฟยูนะฮะต่อที่ครึ่งลูก แล้วก็ราคา2ลงมาอีก1กิ๊กในคายไปที่ปอปาส่วนทางด้านของกำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านเชฟยูนะครับตอนนี้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงนะครับโดยการได้แข่งไป38 ครั้งชนะ25 เสมอ 7 แล้วก็แพ้ไปอีก 6 ครั้ง ยิงได้ 53 เสียไป 28 เก็บมาได้อีก 82 แต้ม ส่วนทางด้านทีมอย่างโคเวนทรีนะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับที่5เลยครับโดยการได้แข่งไป 38 ครั้งชนะ 17 เสมอ 8 แล้วก็แพ้ไปอีก 13 ครั้ง ยิงได้ 55 เสียไป 43 เก็บมาได้อีก 59 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอเพียงแค่ 5 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งโคเวนทรีที่สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็เชฟยูชนะไปอีก 1 ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะครับโคเวนทรีก็เปิดบ้านเสมอไปที่ 2-2 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 23 เดือนที่ 11 ของปี 2024 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเชฟยูนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 7 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.3 ลูกต่อเกม เสียประตู 1 ลูกต่อเกมนะครับ และแถมทั้ง 10 เกมนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 6 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 5 ครั้ง นัดล่าสุดของพวกเขานะครับก็สามารถบุกไปชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ได้นะครับที่ 1-0 ส่วนทางด้านทีมแห่งโคเวนทรีนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 7 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.7 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.4 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 6 ครั้ง วัดวาไปอีก 1 ครั้งนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 6 ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็เปิดบ้านชนะทางด้านของซันเดอร์แลนด์ไปนะครับที่ 3-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเชฟยูนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้ถึง 3 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะพอร์ตสมัธนะฮะที่ 2-1 แล้วก็ชนะมิดเดิลสโบที่ 3-1 นะครับ นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของลีดนะฮะไปอีก 3-1 ชนะเพรตันนอตเอไปได้อีก 1-0 แล้วก็เสมอกับบริสตอลซิตี้ไปอีก 1-1 ส่วนทางฝั่งโคเวนทรีนะครับผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 4 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์ที่ 2-0 ชนะสวอนซีซิตี้ไปอีก 2-0 ชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปได้อีก 2-1 แล้วก็ชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ดไปได้อีก 3-2 นะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านก็บุกไปแพ้กับดาร์บี้เคาน์ตี้นะฮะที่ 2-0 ความพร้อมก่อนเกมนะครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านเชฟยูนะครับผมไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษมาครับมาเพิ่มเติมนะครับแต่แถมตัวเจ็บของพวกเขาก็จะมีไปแค่1รายเองนะครับโดยเฉพาะทางด้านของโอลิเวอร์ฮาบาสเตอร์แล้วก็ทางด้านตัวชูโรงของพวกเขานะฮะนัดนี้นะครับก็จะมีชื่อทางด้านของไชลินแคมเบลแล้วก็เลียนบูสเตอร์นะครับส่วนทางด้านทีมของโคเวนทรีนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษมาครับมาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวเจ็บที่ยังไม่หายดีนะครับก็จะมีชื่อทางด้านของแบรนดอนโทมัสอาซันเต้แจ็คลูโดนี่แล้วก็มิลานฟานอีไวนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีชื่อด้านของคาซึฮิโร่ซาคาโมโตะฮาจิไรแล้วก็เอฟลอนแมนสันคลาร์กนะครับ สำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านเชฟฟิลด์อยู่นะฮะพวกเขาต้องการ3แต้มเป็นอย่างมากเลยนะครับเพื่อที่พวกเขาจะได้ขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับซึ่งทางฝั่งทีมงานของโคเวนทรีนะฮะก็ถือว่าแพ้ยากพอสมควรนะครับโดยผลงาน5นัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านเชฟฟิลด์อยู่นะฮะผลงาน4นัดล่าสุดจากฤดูกาลมานี้พวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับซึ่งส่วนตัวของมองนะฮะว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านเชฟฟิลด์อยู่นะครับยังไงนัดนี้พวกเขาน่าจะต้องบดให้ได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้ผมขอตอบในด้านของเชฟฟิลด์อยู่นะครับที่ปอปาตะกบนะครับ ต่อมาในคู่ที่ 4 นะฮะในศึกของพรีเมียร์ลีกานะครับโดยจะเป็นทางด้านของกิลวิเซนเต้เปิดบ้านเจอกับเบนฟิก้านะครับในเวลาตี 35 ทีแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางด้านของเบนฟิก้านะฮะต่อที่ 1.25 แล้วก็ราคา2นะครับไหลขึ้นไปอีก1กิ๊กนะฮะอยู่ที่ 1 ลูกครึ่งส่วนทางด้านของกำแพงสูงต่ำนะฮะอยู่ที่2เมตรครึ่งถึง2เมตรจุด75นะครับณปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านกิลวิเซนเต้นะครับตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 14 เลยนะฮะโดยการแข่งขัน25 ครั้งชนะ 5 เสมอ 8 และก็แพ้ไปอีก 12 ครั้งยิงได้24 เสียไป 37 เก็บไปได้อีกเพียงแค่ 23 แต้มนะครับส่วนฝั่งที่มีเบนฟิก้านะฮะตอนนี้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงนะครับโดยการแข่งขัน25 ครั้งชนะ 19 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้งยิงได้ 59 เสียไป 20 เก็บไปได้อีก 59 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาชนะเพียงแค่ 11 ครั้งเองนะครับก็จะเป็นฝั่งเบนฟิก้าที่สามารถชนะไปถึง 9 ครั้งกิลวิเซนเต้ชนะไปอีก 2 ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะเบนฟิก้าก็เปิดบ้านถล่มไปได้ถึง 5-1 เลยนะครับแล้วก็จะเป็นเมื่อวันที่ 29 เดือนที่ 9 ปี 2024 นะฮะ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านกิลวิเซนเต้นะครับ โดย 10 นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเลยนะฮะ พวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่ 2 ครั้ง เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 7 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 0.6 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.2 ลูกต่อเกมเองนะครับ และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาก็เข้าวินไปได้เพียงแค่ 3 ครั้งวัดวาไปอีก 1 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปเพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับ นัดล่าสุดนะครับผมพวกเขาก็เปิดบ้านแพ้ซันตาคาร่าไปนะที่ 1-0 ส่วนทางฝั่งของเบนฟิก้านะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าดูดีมากๆเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมงานเบนฟิก้านะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าดูดีมากๆเลยนะฮะ พวกเขาสามารถชนะไปถึง 7 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ 1.9 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.1 ลูกต่อเกมเลยครับแถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไม่ได้เพียงแค่ 4 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 4 ครั้ง นัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็บุกไปชนะทางด้านของลิโออาร์ไปที่ 3-2 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของชาวบ้านกิลวิเซนเต้นะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยจะมีชนะปอร์โต้นะครับที่ 3-1 แล้วก็แพ้เอสโตเรียไปอีก 2-1 แพ้ฟามาริคาไปอีก 2-0 แพ้สปอร์ติ้งลิสบอนไปอีก 1-0 แล้วก็แพ้ซันตาคาร่าไปอีก 1-0 นะครับ ส่วนทางฝั่งที่เมืองเบนฟิก้านะฮะผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านถือว่าดูดีกว่าอีกแล้วนะครับ พวกเขาสามารถชนะไปถึง 4 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะอามาโตล่าที่ 3-2 ชนะโมนาโกไปได้ 1-0 ชนะซันตาคาร่าที่ 1-0 แล้วก็แพ้กับบาร์เซโลนาไปอีก 3-1 นะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็สามารถบุกไปชนะลีโออาร์ได้นะฮะที่ 3-2 ความพร้อมก่อนเกมนะครับ โดยทางฝั่งของเจ้าบ้านกิลวิเซนเต้นะฮะตัวเจ็บก็จะมีเพียงแค่1รายเองนะครับ โดยจะเป็นทางด้านของซาฟิเฟโลซิโฮนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ แล้วก็จะมีข่าวดีอีกด้วยนะครับ โดยการที่พวกเขาจะได้ตัวทางด้านของฟาคุนโดกาเซเลสที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งแล้วนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของเชซุสคาสตินโยคาร์ลอสเอดูอาโดแล้วก็เฟลิกกอเรอานะครับ ส่วนทางฝั่งของเบนฟิก้านะครับก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม ส่วนตัวเจ็บที่ยังไม่หายดีก็จะมีชื่อหน้าของดิอาโกกูเบยาอเล็กซานเดอร์บาร์แล้วก็มานูซิวานะฮะ ส่วนทางด้านของโตมัสอาราโคแล้วก็อังเคลดิมาเรียต้องรอเช็คฟิตก่อนเกมนะครับ และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของฟลอเรนติโน เคเลมอัสตูโคกู วานเจลิสฟาบริดิตแล้วก็ออคุนคอกชูนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านกิลเซนเต้ถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะฮะ ผลงานชนะล่าสุดจากธุรการมานี้พวกเขาไม่สามารถชนะใครมาได้เลยนะครับ และแถมพวกเขาก็สามารถยันเสมอไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 6 ครั้ง ส่วนทางฝั่งที่มาเบนฟิก้านะถือว่าฟอร์มดูดีกว่ามากๆเลยนะครับ 6 นัดจากเกมลีกวันนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป 6 นัดรวดเลยนะครับ แต่ส่วนตัวของมอนะฮะว่าทางฝั่งที่มาเบนฟิก้านะครับเวลาเล่นนอกบ้านมักจะชนะไม่ขาดนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรองมาหน้าของกิลวิเซนเต้นะครับที่1ลูกครึ่งนะครับ ต่อมาในคู่ที่ 5 นะครับผมในศึกของเซกุนดาดิวิชั่นนะครับก็จะเป็นหน้าของเตเนเรเฟ่เปิดบ้านกับกรานาดานะครับในเวลาตี 2:30แฮนดิแคปแรกก็จะเปิดที่เสมอนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่ 2 เมตร โดยปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านเตเนริเฟ่นะครับตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 20 เลยนะฮะโดยการแข่งไป32 ครั้งชนะ 6 เสมอ 7 แล้วก็แพ้ไปอีก 19 ครั้งยิงได้ 28 เสียไป 47 เก็บได้อีกเพียงแค่ 25 แต้มนะครับส่วนทางด้านทีมอย่างกรานาด้านะฮะตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 8 เลยนะครับโดยการแข่งไป 32 ครั้งชนะ 13 เสมอ 10 แล้วก็แพ้ไปอีก 9 ครั้งยิงได้ 49 เสียไป 40 เก็บได้อีก 49 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาเพียงแค่ 6 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งของกรานาด้าที่สามารถชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็เตเนริเฟ่ชนะไปอีก 1 ครั้ง นัดล่าสุดที่พบกันนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของกรานาด้าที่เปิดบ้านชนะไปได้ถึง 4-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 19 เดือนที่ 10 ของปี 2024 นะครับ ถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเตเนริเฟ่นะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 3 ครั้ง เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 6 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1 ลูกต่อเกมนะครับ แล้วก็เสียประตู 1.3 ลูกต่อเกม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้เพียงแค่ 3 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 4 ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านชนะทางด้านของกาดิสไปนะครับที่ 2-1 ส่วนทางฝั่งทีมอย่างกรานาด้านะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้ถึง 4 ครั้งเสมอ 3 แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.4 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.3 ลูกต่อเกมนะครับ10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 4 ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีก 6 ครั้ง นัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านชนะทางด้านของเรอัลโอเบโดไปนะฮะที่ 1-0 ส่วนผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเตเนริเฟ่นะครับโดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอ 1 แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีเสมอกับทางด้านของลาคอคุนยาที่ 0-0 แล้วก็ชนะทางด้านของอัลบาเซเต้ที่ 3-1 นัดต่อมาก็แพ้โคโดบาไปอีก 3-2 นะครับ ชนะฮุยเฮสกาที่ 2-0 แล้วก็ชนะกาดิที่ 2-1 ส่วนทางฝั่งของกรานาด้านะครับผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่ 1 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีแพ้เลบันเต้นะครับที่ 3-1 นัดต่อมาก็ชนะทางด้านของเอเรนเซ่ที่ 3-0 เสมอฮูเฮสกาไปอีก 1-1 แพ้คอร์โดบาไปอีก 5-0 แล้วก็แพ้กาดิสไปอีก 1-0 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ โดยฝั่งของเจ้าบ้านเตเนริเฟ่นะครับ ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบกมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะฮะ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมนัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของยูซุปดิยาล่า ยานโบริเกอร์ วันโดลูบิโอ แล้วก็ไมเกลเมซ่านะครับ ส่วนทางฝั่งของกรานาด้านะครับผมก็ไม่มีตัวเจ็บและติดโทษแบกเข้ามาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนทางด้านตัวชูโรงของพวกเขานะฮะนัดนี้นะครับก็จะมีชื่อด้านของกอนซาโลบิยาเซคิโอลุยส์มานูเอลติเกรอสแล้วก็ลูคัสโบเย่นะครับ ภาพรวมของคู่นี้นะครับผมเดินฝั่งของเจ้าบ้านเตเนริเฟ่นะครับผลงานในบ้าน 5 นัดล่าสุดถือว่าดูดีเลยนะครับพวกเขาสามารถชนะไปได้ถึง 3 ครั้ง แล้วก็เสมอไปอีก 1 ครั้งนะฮะแต่ว่าผลงาน7นัดล่าสุดจากฤดูกาลนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้งเลยนะฮะส่วนทางด้านของกรานาด้านะครับ3นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งแต่ว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับ2นัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้ไป 2 นัดรวดเลยนะฮะและแถมเมื่อ2เกมนี้นะครับพวกเขาไม่สามารถทำประตูไปได้อีกด้วยนะครับโดนยิงไปถึง 6 ลูกเลยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอวางไปในด้านของเตเนริเฟ่นะครับที่เสมอนะครับ เรามาต่อคู่ที่ 6 เลยนะครับในศึกของซือเปลีกนะครับโดยจะเป็นหน้าของอารัญญาสปอร์เปิดบ้านเจอกับอารัญญาสปอร์นะครับในเวลา 2 ทุ่มตรงแฮนดิแคปได้นะฮะก็จะเปิดให้หน้าของอารัญญาสปอร์นะครับตอนที่ปอปาตะกลมแล้วก็ราคา2ไหลลงไปอีก1กินนะครับอยู่ที่เสมอส่วนหน้าของกำแพงสูงต่ำนะฮะอยู่ที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งเลยนะครับณปัจจุบันนะเจ้าบ้านอารัญญาสปอร์นะครับตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 12 เลยนะฮะโดยการแข่งขัน 27 ครั้งชนะ 9 เสมอ 6 แล้วก็แพ้ไปอีก 12 ครั้งยิงได้ 30 เสียไป 51 เก็บไปได้อีกเพียงแค่ 33 แต้มนะครับส่วนฝั่งที่มีอารัญญาสปอร์นะฮะตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 14 เลยนะครับโดยการแข่งขัน 27 ครั้งชนะ 8 เสมอ 7 แล้วก็แพ้ไปอีก 12 ครั้งยิงได้ 31 เสียไป 40 เก็บไปได้อีกเพียงแค่ 31 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง 19 ครั้งเลยนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของอันตัญญาสปอร์นะฮะที่สามารถชนะไปได้ถึง 9 ครั้ง เสมอ 4 แล้วก็ทางด้านของอารัญญาสปอร์ชนะไปอีก 6 ครั้งและล่าสุดที่พบกันนะครับก็จะเป็นฝั่งของอารัญญาสปอร์นะฮะที่สามารถบุกไปชนะได้ที่ 2-1 เลยนะครับ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 27 เดือนที่ 10 ของปี 2024 นะฮะ เราจะลองมาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอารัญญาสปอร์นะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.1 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.8 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมวันนี้ก็สามารถเข้าวินมาได้ถึง 4 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 6 ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็บุกไปแพ้กับทางด้านของกาลาตาสลายนะครับที่ 4-0 ส่วนทางด้านของอารัญญาสปอร์นะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่ 4 ครั้ง เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.7 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.8 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินมาได้เพียงแค่ 3 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 4 ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็บุกไปแพ้กับทางด้านของคาซิมปาซ่านะครับที่ 2-1 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านอานัญญาสปอร์นะฮะ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอ 2 แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีเสมอเบซิกตัสนะครับที่ 1-1 แล้วก็เสมอกับอิสตันบูลบูยูเช็คไปอีก 0-0 นัดต่อมาก็สามารถชนะคาซิมปาซ่าไปได้อีก 2-1 นะครับ แล้วก็แพ้กับเบซิกตัสไปอีก 2-1 นะฮะ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับ พวกเขาก็สามารถเปิดบ้านชนะทางด้านของดิเชสปอร์ไปได้นะครับที่ 2-1 เรามาดูทางด้านของอารัญญาสปอร์ก่อนนะครับ โดยผลงาน 5 นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยจะมีชนะกัตเทปที่ 1-0 แล้วก็แพ้ฮาเตสปอร์ที่ 1-0 นัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของอันคารากูคูไปอีก 1-1 แล้วก็แพ้ลิเชสปอร์ที่ 3-1 นะครับ แพ้คาซิมบาซ่าไปอีก 2-1 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ ทางฝั่งของเจ้าบ้านอันตัญญาสปอร์นะครับ นัดนี้นะครับพวกเขาจะไม่มีชื่อทางด้านของชาลิสันเคเวนที่ติดโทษมาเข้ามานะครับ ส่วนทางด้านของเออร์โดกัน เยซิลิยุส แล้วก็เอ็มเดอูซุนนะฮะยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ส่วนโตชูโรของพวกเขานะครับคืนนี้นะครับก็จะมีชื่อทางด้านของลัมซี่ซาฟูรี่ไบอันซามูดิโอแล้วก็แซมลาสันนะครับ ส่วนทางด้านของอารัญญาสปอร์นะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บและติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนทางด้านตัวชูโรงของพวกเขานะครับนัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของริชาร์ดไกอุสมาคูตาเซเกโอกอร์โดบาแล้วก็ฮาวางฮุยโจนะครับ สำหรับภาพรวมของคู่นี้นะฮะเดี๋ยวเราฟังเขาเจ้าบ้านอารัญญาสปอร์นะครับสองนัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขาสามารถเหมาชนะไป2นัดรวดเลยนะฮะส่วนทางด้านทีมอารัญญาสปอร์นะครับ3นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ก็แพ้ไป3นัดรวดเลยนะฮะและแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับ3นัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้ไปอีก3นัดรวดยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอตอบในหน้าของอารัญญาสปอร์นะครับที่เสมอนะครับ ต่อมาในคู่ที่ 7 นะครับผมโดยจะเป็นหน้าของโบดุมสปอร์นะครับเปิดบ้านกับเฟเนบาเช่ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของเฟเนบาเช่นะฮะต่อที่ 1.25 นะครับแล้วก็ราคา2ลงไปอีก1กิ๊กนะครับอยู่ที่ 1 ลูกส่วนทางหน้าของกำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งนะครับ โดยปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านบอดุมสปอร์ตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 15 เลยนะฮะ โดยการแข่ง 27 ครั้งชนะ 8 เสมอ 6 แล้วก็แพ้ไปอีก 13 ครั้ง ยิงได้ 20 เสียไป 29 เก็บมาได้อีก 30 แต้ม ส่วนทางฝั่งของเฟเนบาเช่นะครับ ตอนนี้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงนะครับ โดยการแข่ง 26 ครั้งชนะ 19 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง ยิงได้ 63 เสียไป 23 เก็บมาได้อีก 62 แต้ม Head to Head ของคู่นี้มีเพียงแค่1ครั้งเองนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งของเฟเนบาเช่ที่เปิดบ้านชนะไปได้ถึง 2-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 27 เดือนที่ 10 ของปี 2024 นะครับ ส่วนทางด้านผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านบอดุมสปอร์นะครับเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 6 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 โดยเฉลี่ยยิงให้ 1 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 0.8 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินมาได้ถึง 6 ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีก 2 ครั้ง นัดล่าสุดของพวกเขานะครับก็เพิ่งบุกไปชนะทางด้านของดิเชสปอร์นัดที่ 2-0 ส่วนทางฝั่งของเฟเนบาเช่นะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 6 ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 2 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 0.7 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินมาได้ถึง 7 ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก 5 ครั้ง นัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็โดนทางด้านของซัมซันสปอร์นะครับบุกไปยันเสมอได้ที่ 0-0 เราจะลองมาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านบดุมสปอร์นะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้ถึง 3 ครั้ง เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีแพ้อียิปต์สปอร์นะครับที่ 1-0 แล้วก็ชนะทางด้านของอานัญญาสปอร์ที่ 3-1 เสมอกัตเทปอีก 0-0 ชนะฮาเตสปอร์ที่ 1-0 แล้วก็ชนะคาซิมปาซาไปได้อีก 1-0 นะครับ ส่วนทางด้านของเฟเนบาเช่นะครับผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะฮะ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้ง แล้วก็เสมอไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีชนะทางด้านของอารัญญาสปอร์ที่ 2-0 เสมอกับอันเดเลไปอีก 2-2 แล้วก็เสมอกาลาตาสลายไปอีก 0-0 นัดต่อมาก็ชนะกาเซนเทปไปได้อีก 4-1 แล้วก็ชนะกัสโคเรเตอร์ที่ 2-0 ความพร้อมก่อนเกมนะครับ เดี๋ยวเราฝั่งเจ้าบ้านบอดุมสปอร์นะฮะ นัดนี้นะครับผมพวกเขาจะไม่มีชื่อหน้าของดิโอโกซูซ่านะครับ เนื่องจากสะสมใบเหลืองโคโคต้านะฮะเลยติดโทษแบนเข้าไปนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของเฟรดี้ เอนิสบาร์ดี้ แล้วก็เปโดบาเซานะครับ ส่วนฝั่งของเฟเนบาเช่นะครับผมก็ไม่มีตัวเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะฮะ และตัวชูโรงของพวกเขาในนัดนี้นะครับก็จะมีชื่อด้านของยูเซฟเอเนเซรีเอดินเชโกแล้วก็เมิร์ฟยันนัทนะครับ ถ้าดูจากภาพรวมแล้วนะฮะ ทางฝั่งเจ้าบ้านบรูสปอร์ถือว่าเป็นรองกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ว่าผลงานของนัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับ และแถมพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอไปอีก 2 ครั้ง ส่วนผลงานในบ้านของพวกเขานะครับ2นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไป 2 นัดรวดเลยนะฮะ แล้วถ้าเรามาดูทางด้านของเฟเนบาเช่นะครับผมสามนัดล่าสุดจากเกมลีกวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งเองนะครับ แล้วก็เสมอไปอีก 2 ครั้งเลยนะฮะ ส่วนตัวผมมองนะครับว่าทางฝั่งเจ้าบ้านบรูสปอร์พวกเขาเป็นทีมที่แพ้ยากพอสมควรเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองไปในหน้าของเจ้าบ้านบรูสปอร์นะฮะที่ 1.25 นะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะฮะ โดยจะมาหน้าของคอนยาสปอร์เปิดบ้านเจอกับกาเซียนเทปในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง โดยแฮนดิแคปแรกนะครับก็จะเปิดให้หน้าของคอนยาสปอร์นะฮะต่อที่ปอบาตะกมนะครับ แล้วก็ราคา2นะครับไหลเข้าไปอีก1คลิกที่ครึ่งลูก ส่วนหน้าของกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งถึง2เมตร75นะครับณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านคอนยาสปอร์นะครับตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 13 เลยนะฮะ โดยการแข่ง 27 ครั้งชนะ 8 เสมอ 7 แล้วก็แพ้ไปอีก 12 ครั้ง ยิงได้ 33 เสียไป 40 เก็บไปได้อีก 31 แต้ม ส่วนฝั่งกาเซียนเทปนะครับผมตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 6 เลยนะครับ โดยการแข่ง 26 ครั้งชนะ 11 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไปอีก 10 ครั้ง ยิงได้ 36 เสียไป 35 เก็บไปได้อีก 38 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง 13 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งกาเซียนเทปที่สามารถชนะไปถึง 7 ครั้งเสมอ 3 คอนยาสปอร์ชนะไปอีก 3 ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะครับ ก็จะเป็นฝั่งกาเซียนเทปที่สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ถึง 3-1 เลยนะฮะ จะเป็นเมื่อวันที่ 27 เดือนที่ 10 ของปี 2024 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านคอนยาสปอร์นะฮะ พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 4 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.2 ลูกต่อเกม เสียประตู 1 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมมานี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 6 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 4 ครั้ง นัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่เปิดบ้านชนะเบซิกตัสไปได้นะฮะที่ 1-0 ส่วนทางฝั่งกาเซียนเทปนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่4ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.2 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.4 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 5 ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีก 5 ครั้ง นัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็เปิดบ้านชนะทางหน้าของเคซิลินสปอร์ตที่ 1-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านคอนยาสปอร์นะครับ โดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้ถึง 4 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะโบดุมสปอร์ที่ 3-1 ชนะอียูสปอร์ไปได้อีก 3-1 แล้วก็แพ้กับซัมซันสปอร์ที่ 1-0 ชนะแท็บซันสปอร์ไปได้ 1-0 แล้วก็ชนะเบซิกตัสที่ 1-0 ส่วนฝั่งของกาเซียนเทปนะครับผลงาน5นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยที่มีเสมอคาซิมปาซาที่ 2-2 ก็แพ้ซัมซันสปอร์ที่ 2-1 แพ้กัตเทปอีก 1-0 แพ้แท็บซันสปอร์อีก 3-2 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาก็สามารถบุกไปชนะทางด้านของเบซิกตัสนะครับที่ 2-1 ความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวฝั่งของเจ้าบ้านคอนยาสปอร์นะฮะก็จะมีตัวแบร์เพิ่มมาอยู่ 2 รายนะครับจากนัดล่าสุดโดยจะเป็นหน้าของอเลสซานเน่เอนเดลและก็เมลิบอสตานะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของบาสคราเมอร์ส่วนฝั่งที่เมืองกาเซียนเทปนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บและติดโทษแบกมาเพิ่มเติมนะครับแต่ตัวชูโรงของพวกเขานะครับนัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของเอ็มมานูเอลบัวเต็งดาวิดโอเคเดเก้แล้วก็อเล็กซานดูมักซิมนะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะโดยในฝั่งของเจ้าบ้านคอนยาสปอร์นะครับผลงาน3นัดล่าสุดจากธุรการวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเลยนะครับและแถมผลงานในบ้านของพวกเขานะฮะ5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง ส่วนฝั่งกาเซียนเทปนะครับ3นัดล่าสุดจากธุรการวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไป 3 นัดรวดเลยนะฮะแต่ว่าผลการนอกบ้านของพวกเขาถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเลยนะครับโดย7นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับยังไงสำหรับคู่ที่ผมขอต่อไปหน้าของคอนยาสปอร์นะฮะที่ปอปาตะกมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างผมแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้นะฮะแล้วก็จะหาว่าคู่ไหนถูกใจนะครับก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะครับอย่าลืมนะฮะเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็จะหาว่าข้อมูลอันไหนผิดพลาดกันใดผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับส่วนแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างโดยที่คู่แรกคู่เลเวอร์คูเซ่นนะฮะผมเชียร์ที่สกอร์สูงนะครับที่3เมตรและคู่ที่2ผมวางลียงไปนะฮะที่เสมอส่วนคู่ที่3นะฮะผมต่อเชฟฟิลด์ยูไปนะครับที่ปอปาและคู่ที่4รองกิวเซนเต้ไปที่1ลูกครึ่งส่วนคู่ที่5นะครับผมวางไปหน้าของเทเนริเฟ่นะฮะที่เสมอและคู่ที่6ต่ออานัญญาสปอร์นะครับที่เสมอส่วนคู่ที่7นะครับผมรองโมดุมสปอร์ไปนะฮะที่ 1.25 และคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับผมต่อไปในหน้าของคอนยาสปอร์นะฮะที่ปาปาตะกม แล้วก็ก่อนจะปิดคลิปกันไปนะครับผมฝากห้องอาหารของผมด้วยนะฮะที่ห้องอาหารของเรานะครับมีอาหารจานเด็ดพร้อมเสิร์ฟนะครับในแอปตัว L สีเขียว CK 555 หรือว่า CK ตอง5ครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะฮะถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอนะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแค่เลื่อนลงไปข้างล่างนี้เดียวก็เจอเลยนะฮะแล้วผมก็ขอฝากทุกท่านอีกอย่างหนึ่งนะครับฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะฮะยังไงสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ